เธอก็จะได้ ผู้หญิงที่เดินทางมาจนถึงเมืองในป่าเนี่ย จะต้องแกร่ง ถึงจะเดินทางมาถึงนี้ได้ มีอะไรที่เธอจะเสี่ยงอีกไม่ได้แล้วนะ เมืองนี้ ทรัพย์สินสมบัติของฉัน ฐานะภรรยาฉัน แค่นี้เพียงพอหรือยัง
อยากค่ะในเหมือง ในเหมืองจะให้ ตามที่ในเหมืองสัญญาหรือเปล่าคะ
อืม
ไม่เชื่อหรอกค่ะในเหมือง
รู้จักควายเฒ่าอย่างคุณลุงน้อยไป
เออเอาพักแล้วนี่ เออพักพักพักก่อนพักก่อน เออ เออ เออ
พักกินข้าว
เออ พักแล้วนะนะกอ
พักสิ
ฮ่า
เองจะอยู่ต่อก็ได้นะ
โอ้โหไม่เอาแล้วนะ
เออไปกินข้าวกันนะก่อ
ครับนาย
ฉันก็จะไปกินข้าวเหมือนกัน
ดีครับ
อ้าว
เออนายครับแม่เดี๋ยวนี้พอ พักปั๊บรีบกลับบ้านไปกินข้าวเลยนะครับแม่เมื่อก่อนเนี่ยทำเป็นเหมือนจะกินจะนอนอยู่ที่โรงใหม่นี่เลยแต่เดี๋ยวนี้พอได้ยินเสียงนักกอเคาะเป้งเป้งเป้ง <laughs> เลิกปั๊บ รีบกลับบ้านเลยไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยมีอะไรดีนะมีอะไรดีอะไร
ทะลึ่ง
ไหนล่ะ
<laughs> นักกอก็เหมือนกัน จะรีบกลับบ้านไปกินข้าวต้มกลางวัน
ข้าวต้มกลางวันข้าวต้มกลางวัน
แม่เลี่ยม แม่เลี่ยม คุณ คุณทวินวิกา ไม่อยู่ ไม่มี หรือว่า หนี
ที่นี่เด็กเยอะเหมือนกันนะแม่เลี่ยม
<laughs> ก็ลูกหลานคนงานทั้งนั้นแหละจ้ะนายผู้หญิง ทำยังไงได้ล่ะอยู่ป่าอยู่ดงอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรทำมืดค่ำลงก็มุดเข้ามุ้งนอนเลย
เขาไม่รู้จักการคุมกำเนิดกันเหรอจ๊ะ เดี๋ยวนี้การแพทย์มันทันสมัยนะ มีตั้งหลายวิธีที่จะคุมกำเนิดอ่ะ เอ่อ คือการที่เราคุมไม่ให้มีลูกก่อนที่เราจะพร้อมนะจ๊ะ แล้วก็จำกัดจำนวน เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยจะได้เลี้ยงลูกอย่างมีคุณภาพไง
อื
เรื่องพวกนี้ในต่อเขาไม่เคยสอนเลยเหรอ
ม โถนายเนี่ยทำงานหนักไม่มีเวลามาสอนหรอกจ้ะนายผู้หญิงไอ้โรงเรียนที่คิดจะสร้างนะก็ไม่ได้สร้างสักทีนึงแล้วจะให้ใครมาสอนแล้วมันก็ไม่มีนอกจากนายเท่านั้นละจ้ะ เอาจะวิ่งจะวิ่งเดี๋ยวล้มลูก
น่าสงสารเด็กพวกนี้นะ เขาน่าจะได้เรียนรู้อะไรอีกตั้งเยอะอะ บางทีฉันจะสอนหนังสือเด็กพวกนี้
งานหนักไม่มีเวลามาสอนหรอกจ้ะนายผู้หญิงไอ้โรงเรียนที่คิดจะสร้างนะก็ไม่ได้สร้างสักทีนึงแล้วจะให้ใครมาสอนแล้วมันก็ไม่มีนอกจากนายเท่านั้นละจ้ะ เอาจะวิ่งจะวิ่งเดี๋ยวล้มลูก
น่าสงสารเด็กพวกนี้นะ เขาน่าจะได้เรียนรู้อะไรอีกตั้งเยอะอะ บางทีฉันจะสอนหนังสือเด็กพวกนี้
อีกกี่วันไหมจะสุก
สามวันครับสามวันสุกแน่ครับนาย
เอาเอา <laughs> นายครับนายครับเออผมขออนุญาตไปเขาฟางนู้นครับตอนนี้นะครับช้างกระดอกออกบานเต็ม เขาฟางนู้นเลยครับนะครับนาย
กล้วยไม้เป็นสมบัติของป่า ปล่อยให้อยู่ในป่าก็ดีอยู่แล้วนี่
คืออย่างนี้ครับนาย <laughs> ถั่วนะครับมันก็คงจะไปเก็บกล้วยไม้เนี่ยให้นายผู้หญิงนะครับ นายไม่สังเกตแล้วครับว่าระยะหลังเนี่ยนายผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยออกฤทธิ์ออกเดชเหมือนเมื่อสมัยไม่อยู่ใหม่ๆครับ สงสัยว่านายผู้หญิงคงจะยอมรับชะตากรรมที่นายกำหนดแล้วครับ
เอ็งรีบไปรีบมานะ แล้วล่าสัตว์เพื่ออาหารเท่านั้น ห้ามล่าเพื่อการค้า เข้าใจไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ตัวเล็กข้างหน้านี่ชื่ออะไรครับ
ครับ
ครับครับโอ้เสียงดังดีมากข้างหลังนะคะชื่ออะไร
เตี้ยค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะตามชื่ออะไรคะ จิ๊บจอยแล้วข้างๆคะ นุชนาถข้างหน้านี่ล่ะ สมบูรณ์ข้างหน้าล่ะคะ
แม่เลี่ยม นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ
อันไหนถึงไหนแล้วชื่ออะไรครับ
ไม่มีอะไรหรอกจ้านาย
อุ้ยใครครับ
นายผู้หญิงแกคงเหงาอ่ะก็เลยออกมาสอนหนังสือเด็กๆพวกนี้แก้เหงาไปวันๆนะจ๊ะ
ข้างหลังแล้วคะ อ่าทำไปแล้วทำไปแล้วอันนี้ เหลือใครยังไม่ได้บอกอีก อ่าบอกมาเลยครับ
ดูนี้ค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ่ะ น้องเล็กนะคะ
ดีกว่าอยู่เปล่าๆไปวันๆฟุ้งซ่าน
ตอนนี้เราก็รู้จักกันหมดทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของสุขลักษณะอนามัยที่ดีละกันนะคะ
เออ นายน่าจะหากระดานดำให้นายผู้หญิงไปเขียนหนังสือสักแผ่นหนึ่งนะจ๊ะ
เอาละแต่ละคนตื่นเช้าขึ้นมานะคะเราจะต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ
จะไหว้วานไอ้ถั่วมันสักหน่อยก็ไม่รู้มันหายหัวไปไหน
ใช่แล้วแล้วถ้าเพื่อความสะอาดที่ดีเนี่ยเราควรจะแปรงฟันอย่างน้อยวันละ
<laughs> นาย เด็กๆพวกนี้ติดนายผู้หญิงจ้ะ แหม
สองครั้งหรือว่าหลังอาหารทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใครล่ะจะไม่ติดใจก็ดีสวยก็สวยจริงไหมล่ะจ๊ะนาย
ใช่แล้ว เราก็ต้องอาบน้ำทุกวันด้วยทั้งเช้าแล้วก็เย็นไหนใครไม่ได้อาบน้ำมาหรือเปล่าเช้านี้ เอาเอาไหนวันนี้ใครตัดเล็บมาบ้างคะไหนเอามือมาดูซิกางมือมาดู อุ้ยใครเล็บดำอายเพื่อนไหมเนี่ย อุ้ยเล็บดำไม่ได้นะคะอย่างนี้เราต้องตัดให้เรียบร้อยนะถ้าไว้เล็บยาวๆเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บเชื้อโรคได้มันไม่ดีรู้ไหมไหนดูซิไหนข้างหลังเอามือมาดูสิคะ โอ้โห ไม่ยอมกางออกมาเลยเล็บดำกับเพื่อนเลย <laughs> เราต้องตัดเล็บให้สะอาดนะคะจะได้ไม่มีเชื้อโรคเข้าไปติดอยู่นะ
คุณกรอง มาช่วยฉันถือของหน่อย
ขออะไรครับ
ก็ข้าวของเครื่องใช้ผู้หญิง เอาขึ้นไปเก็บไว้ชั้นบนเรือนเดี๋ยวฉันตามขึ้นไป
ครับ
เดี๋ยวเสื้อด้วย
แม่ ทำท่าเหมือนคางคกเลยนะ นี่เวลาคางคกที่มันขึ้นวอเนี่ยมันทำหน้าเชิดเชิดอย่างนี้
นี่ คุณพยอง คุณคงว่างงานนักใช่ไหม ถึงได้เที่ยวมาร้ารานคนอื่นเขา ฉันน่ะไม่ได้อยู่ในฐานะที่คุณจะมาเกะกะระรานนะ ฉันน่ะเป็นเมีย
เมีย อิทธิพล
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เมียในแบบที่คุณคิดด้วยนะ เพราะว่าฉันน่ะเคยบอกคุณไว้แล้วนี่ ว่าคนที่จะปวดใจอ่ะมันไม่ใช่ฉันหรอก แต่มันจะเป็นคุณ
ไม่นานหรอก เดี๋ยวคางคกอ่ะมันก็จะตกวอ
ใช่ครับคุณพยอง สัญชาตญาณของคางคก ยังหัวไม่ตกเลยไม่รู้สึกหรอกครับ
มีอะไร
เย็นนี้ฉันจะขึ้นมาทานข้าวกับในเหมือง
เสียใจ ในเมืองไม่อยู่บ้าน คุณพยองก็จะเข้าไปในเมืองไม่ตั้งโต๊ะอาหาร
ตาดาดีดิวฮ่าฮ่าตีริวตูตูปังปัง เตเรโดโดทาริวทิวทีตะ
กลับแล้วเหรอไอ้ทัว
จัดนะ รีบไปรีบมาตามที่นายสั่งเป๊ะนี่ แถมนี่ได้ไก่มาด้วย
เออดีเว้ยไอ้ถั่ว ไว้คืนนี้ไปต้มโคลงไว้กินแก้มเหล้าดีป่ะดีไหมแล้วก็
ดีครับนาย
เสียใจครับนาย ผมไม่ได้เอามาให้นายแก้มเหล้าผมเอามาฝากนายผู้หญิงครับ <laughs> ให้นายผู้หญิง มีย่างไก่กินนาดีๆ ไก่ป่าเนี่ยมันชุมครับ เขาลูกนู้นไม่ค่อยมีคนไปครับมันอยู่กันเป็นฝูงๆ <laughs> ปัง
ตายเรียบ
<laughs> ไม่ตายครับปังสอง <laughs> แหมมืออย่างถั่วเลยจะพลาดนี่
อืม
ได้มาปั๊บคลุกเกลือเอามาหมุนให้นายผู้หญิงนี่แหละครับ
จ้า น่ารักจริงๆ
นี่นะ ถ้านายผู้ชายนะครับ ไม่สั่งห้ามล่าเพื่อค้าขายนะ <laughs> ผมอะรวยไปแล้ว
อ
นี่หาว่าคุย
ืมขี้คุย แล้วได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวกำลังแล้วครับเดี๋ยวนะครับ โอ้ย
โอ้ยร้อนจังระวังนะ
เนี่ยเหลืองกำลังดีเลยเอาปลาเลี่ยมมาพอดีเลย
อืมหอม
ไปเรียก
ครับ นี่นี่นี่
ไหน
เดี๋ยวผมจะได้ยาก
ร้อนไหมอ่ะ
นี่นี่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังครับระวังครับ
อ่า
อยู่มันร้อน
เดี๋ยวอีจันจับเอง
นี่นี่ครับนี่ครับ
โอ๊ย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 จะได้กินไหมเนี่ยในถั่ว
อืม
ได้แค่นี้ก่อน
เอาขาสิถั่วเอ้ยขา
อุ้ยหอมเนาะ
ขาขา
นี่แหละแม่เลี่ยมปีก
อืม นั
นี่คุณห่นูนี่นี่
น
โอ้โห
นี่ครับคุณนายผู้หญิงครับ
ฮะ
โอ้ยอันใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมดนะงั้นในถั่วอันนี้ไปก่อน
นี่อ่า อ่านี่เดี๋ยวผมนี่ครับนี่มันกำลังเหลืองเหลืองเดี๋ยวอีกนิดนึงครับ
ลองลองลองกินดูสิจ๊ะ
สองตัว เป็นไงครับ
อืม เป็นยังไงจ๊ะนายผู้หญิงอร่อยไหม
เป็นไงครับ
อร่อยมากเลยแม่เลี่ยม
ใช่ไหม
บอกแล้วเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เฮ้ยแต่ว่าในถั่ว
ครับ
ไอ้ไปล่าไก่อย่างเงี้ยมันจะบาปไหมอะ
เขาว่ากันว่านะครับ บาปอยู่กับคนทำ กรรมมาอยู่กับคนกิน
อ้าวพูดนี้ได้ไงอย่างนี้กรรมก็ตกอยู่กับฉันนี่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องมาช่วย
โอ้ย
หมุนหมุนหมุน
ต้องมาช่วยแบ่งแบ่งบาปแบ่งแบ่งกรรมกันไปบ้างนะไม่เลี่ยมกินเยอะๆนะช่วยฉันกินด้วย
อันอันอันนี้ผมไม่เอานะมัน
ในถั่วในถั่วด้วยหมุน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 
หมุน
หมุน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 ไก่หน้าดำหมดแล้ว
ไอ้ในถั่วมาแบ่งไปกินบ้างแล้วอ่ะ
ครับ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 